เคค่ะ เบิงหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขับข้าวมานะคะ
ก็เข้าไปให้ใครคะ
ให้ยายทวดค่ะ
โอเคค่ะ เบิงหาพี่น้องการสั่ง
สีมือป้านะคะ
ฝีมือป้านะคะ แต่นาริตะเป็นคนยกมาให้ยายทวดนะคะ
ลาบหัวบ่อีหล่ะ
เขาเรียกอะไรน้ำตก
อู้เป็นตาแซ่บเลย เหลือ
บอกสิยายทวดน้ำตกค่ะ
โอ้ อร่อยมากเนาะ
เดี๋ยวเบลชวนให้ยาย
โอเคค่ะไปเอาช้อนให้ยายนะคะ ลูกนะ
มีอยู่ลูกซอมีซอนอยู่นี่
เดี๋ยว
ยายบ่เอาซอน
ไม่ต้องไม่ต้องใช้มือนะ เดี๋ยวใช้ช้อน
ไปไปเอามา
เลอะมือเดี๋ยวเลอะมือ
เออเออเออ
เอามือซ้อนนะ
รอแป๊บนึง
ถึง ถึงว่านอกบาทเลย
มันมีอยู่ส่วนนี่นี่นี่มีอยู่
เอาช้อนให้หน่อย
มีมีมีแล้วนี่
ฮะ
เอา
โอ้ย
โอ้ย
นี่ลูกนี่
ช้อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอุ้ย
กินป้อนนะ
เอาป้อนยายทวด
อร่อยดีมาก
คำใหญ่เหมือนวันนั้นเลย
เออเขาเย็นจักหน่อย
ใส่ผักไหม
โอ้จะไม่ให้สดเหรอ
เวลาบ่ให้ใส่มือเพิ่นให้ใส่ซ้อน
โอ้โอ้ยตอนเดียวนึง
ก็กินแล้วอร่อย
มันเขาได้
ปากอยู่ไหนอ่ะ
นี่แต่ก็ขยับไปใกล้ๆยายทวดลูก ขยับไปใกล้ๆยายทวดขยับไป
ฮะ
อืม
เออเดี๋ยวป่อนเขายายพี่น้องเบิ่งหลัง
จะถ่ายรูป
เอา
ให้ถ่ายคลิป
โอเคค่ะ ให้ถ่ายคลิปค่ะคนให้ถ่ายรูปด้วยพี่น้องคนให้ถ่ายคลิป
อุ้ย มา เหมือนลูกแมวเลยอันเนี้ยเจ
ค่ะ
กินไหมให้กินไหมข้าวบี
ค่ะถามที่ยายทวดอร่อยไหม
ยูว่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอาเอาข้าวใส่ปากให้ยายทวดด้วย
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวจะกินมือหนู กินมือ
เอาป้อนผักด้วย
โอ้ยอย่าป้อนเอาลูกข่าวไปเลยเอาควานไปไหนโอ้ยไม่มีฟันกัดแล้วไงไม่มีฟันกัดแล้วไงเอากินหมดเลยกินหมดเลย
ป้อนเขายาย
เหมือนกินขนมเลย
ถามยายทวดสิอร่อยไหม
อร่อย
พี่แต่จะกินไหมล่ะข้าวกับยายทวดนะลูก มีหมูปิ้งอยู่นะ
เอาคำนี้ก็ได้
เออเอาคำเล็กเอาคำเล็กๆลูก
เจอจิบคออ่ะอุ้ย
เอามาเลย
อันนี้คำใหญ่เกิน
อืมเอามาเลย
อ่ะไม่คำเล็ก
อืมเลย
กิน กินได้คำเล็ก.
อ่ะ มาลา FC ค่ะ แค่นี้นะคะ
ยัง
เอายังเหรอ
ต้องไปเสิร์ฟ
ฮะ
ต้องไปเสิร์ฟอีก
เสิร์ฟอะไรคะ
ต้องไปเสิร์ฟนู่นนั่นไป ก็ต้องไปเสิร์ฟนู่นนั่นนะ
โอเคค่ะ โอ้ยฝนยายฝนเอากินได้หลายยาย
อยากหลายโพดหลายบ่ได้มันเฒ่า
อ่ะอร่อย อร่อยใช่ไหมอ่ะ
อืมกินนะ
อ่ะข้าว เฮ้ย
เออ
วางมือให้เราเลย กินกัน กินไม่ได้กินนะไอ้มากิน กินเดี๋ยวคนเป็นก้อนๆ.